จูงมาทางนี้ที่นี่อย่าให้มันกินขยะดิลูกโอฟี่มานี่เร็ว โอฟี่อย่าไปคุยขยะ ดึงมาเอดึงนิดนึง มาเร็ววบฟี่เรียกมันด้วย
ลูกพี่มา
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ไป คุยขยะทำไมสกปรกลูก
โอ้ขยะทำไม
อ้าวเอพาเดินเลย ชอบคุยขยะวูฟฟี่นี่ เดินมาจูงมา จูงมา จูงมาหาพ่อเขานี่จูงโค้งมา ดึงมาทางนี้ มาบุฟฟี่ มาดึงมันมาลูก เร็วดึงมาเร็ว บุฟฟี่มานี่เร็ว มาดึงมา เร็วดึงมาเดินมา เดินกันมาเดินกันมาด้วยกัน <laughs> เดินมา เร็ว เดินมาไอ้บุฟฟี่มาแล้วเดินมาเธอ มันทำอะไร มันทำอะไร มันตลกแล้ว มันทำอะไรคะ
มันนอนค่ะ มันจะหลกมากเลย
มันจะเล่นตลกกับเธอนั่น
บุฟฟี่ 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 เธอทำอะไรของนายนะ ชวนกันเถอะ
เอาโค้งมาค่ะ โค้งกลับมาบุฟเฟ่พาน้องกลับมา
ไปเลยบูฟี่อ่ะ
ลงมา
ไปกับน้องเอพิวเลย
ลงมาไอ้บุฟเฟ่พาน้องไอ้พิวลงมาเร็ว
หลอกเฉยๆนะ
มาเร็ว บุฟเฟ่มา
สวย
ติดขามันติดขามัน มานี่ ติดขามันปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน ปล่อยเลยวาง อ่ะ
หนูถอดรองเท้าก่อน